ตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน โคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดทุกวันเสาร์พี่น้องเสร็จแล้วเฮา
แต่ง่วงงามเหมือนกันพอ
งัวหรือควาย งัวเนาะเออเดี๋ยวไปหา นี่พี่น้องเบิ่งควายหลายอยู่เบิ่งก่อน เนี่ยหาเจ้าของเบิ่งก่อนพี่น้อง ควายหลายอยู่เวียดก็ซื้อเอาใกล้สิเบิดแล้วล่ะ โอ้นี่โกบ่ดำๆนี่ ครับผม นี่โกบ่ดำๆนี่ ฟังนี่เวียดก็เอาละนี่พี่น้อง
มาพี่ป้าป้ามาพี่ผู้ถ่ายคลิปอ่ะ
เวียดเอาเบิดแล้วเนาะ
ผู้ถ่ายคลิปได้ยังนี่
แต่แล้วของเฮาทั้งเดียวได้แล้ว
มาพี่ทั้งเฮาอยู่พี่
ควายงามบ่ล่ะ
งามเหมือนเนาะ
เนาะ
นี่ดิ เมียนางตัวนี้
โอ้แม่นางเนาะ
เออ
นี่เนาะ
ลูกโลดด้วยครับเด้อ
บ่
พูดอ่ะเมียมันน่ะ
นี่บ่แม่เพิ่น
ครับ
โอ้นี่พี่น้อง
เออ
มันสมแล้วไปลูกมันนี่
ลูกว่าให้สวมแต่ว่าแม่ม่านแล้ว
โอ้แม่น่ะม่านแต่ว่าลูกทั้งนั้นได้สมอยู่
ครับ กล้วยบ่ออกคอกจักเทีย
เนาะมันบ่ได้ตากแดดมันเลยสีชมพู
แม่นนอนนอน
เท่าใดแต่ลูกมันนี่
ขี่นอนตมลูกมันเฉียวเศร้าเกียรติครับต่อรอง้ได้
โอ เศร้าเจ็ดราคาต่อได้เนาะอันแม่ได้บัดนี่
แม่มันสามหมื่นแม่แม่มัน
โอ้ แม่นี่ม่านเรา
แม่นี่ม่านแล้วลูกว่าท่านได้มัน
แม่นี่ม่านเด้อพี่น้องเด้อสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
เออ ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกราคา
ราคาคู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าเนาะราคาเปิดสองตัวห้าหมื่นห้าราคานี่
สองตัวดิ แม่นางงามๆอ้วน
ต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ๆศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
สองสองหนึ่งสี่
สองสองหนึ่งสี่ห้อยห้อยห้อยล่มเนาะ
ห้อยล่มบ้านเราหลวง
ล่มเราหลวงพี่น้อง
อยู่คอกกะมี
โอ้ข้อกอะไร
แม่นางงามๆแม่ลูกงามๆอยู่คอกกะมีพอพันกะมี
เออ พอพันผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย
สนใจติดต่อโทรมาเลย
เนาะพี่น้องเพิ่งมีพอพันก็มี
ครับ พอพันกะมี
อ่า
แม่ลูกงามๆแม่นางงามๆกะมีอยู่คอก
สูงร้อยสี่ก็มี
ครับ
ผู้ใดสนใจแล้วโทรหาห้อยล่มห้อยล่มห้อยล่ม
มันรถขั้นน้อยมันเอามาบ่เหมือด
เนาะผู้ใดสนใจแล้วโทรไปเลยพี่น้อง
สี่หมื่นเก้า
บ่ <laughs> นึกว่าเป็นสองคนเก่า
แม่ลูกเนี่ยครับ
หูอือหูอือโอ้แม่ลูกลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่พ่อผู้ได้ พูด
ลูกได้จักตัวเหรอ
พูด ลูกเพิ่น
ลูกจักตัวลูกเพิ่น
ลูกตัวที่สามหลานในท้องเดี๋ยวนี้
โอ้ลูกสามในท้องเนาะ
ครับ
ลูกแม่บ่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่ย่างดีเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าลูกตัวที่สามในท้อง
ครับ
แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
สิบร้อยสามสิบบวกจังหน่อยนี่ครับ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบบวกบวก
ครับ
ลูกตัวที่สาม ลูกแม่พี่น้อง
คำตาเปิดไม่ซื้อดอกสี่สิบเก้าพนะ
เนาะ โอ้สี่สิบเก้าห้องไว้อยื้อ
ครับ
บัดย่ำ
กันห้าสิบโลส่งที่
บัดย่ำขายบ่ฮอดดอกเนาะ
บ่บ่ฮอดครับบ่ฮอด
เพิ่นว่าห้าสิบโลนี่ส่งให้ฟรีพี่น้อง
ถอย
มีโคมเดียวบังเฮา
นี่พูดเลยครับคุณคู่หนึ่ง
โอ้อันนี้สี่สิบเก้าบ่ดิ
แมนเปิดไม่ซื้อดอก
เพิ่นว่าเปิดไว้ซื่อราคาต่อได้พี่น้องนี่ละแม่ลูก
เฮ้ยเด็ก
ใส่อีกตัวน้อยนี่
คู่น้อยอยากได้สาวสามนั่นน่ะ
เจ้าสามบอกอู้ตาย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 เสือกเสือก
ขายขายพ่อไปเลี้ยงซื้อ
โอ้
นี่ครับคู่นี่
มันเสียกง้อพี่น้องเสียกก้อยผ้าล่มตายเลยนะนี่
เนี่ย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 
แต่ตัวเฮกหรือตัวแม่ล่ะ
ตัวผู้ กับแม่
โอ้ตัวผู้ก็ตัวตัวผู้
ครับ
ตัวผู้กับตัวแม่เพิ่นว่า
เปิดไปเศร้าสาม
เท่าใดล่ะคู่นี่
เปิดไปเศร้าสามหาร้อย
โอ้สองตัวนี่
ครับ
นี่พี่น้อง สองตัวนี่เศร้าสามห้าร้อยเพิ่นว่า ตัวแม่หนึ่งเนาะ
หาร้อยไปคนต่อ
นี่แม่เนาะนี่ตัวเฮก
แมนตัวนี้ตัวผู้
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้อยโลดดงเย็นพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามา
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพิ่นไปส่งให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็ได้ต่อได้อยู่ราคานี้ต่อได้อยู่
มันอ้วนพอ
บ่
มาหกเดือนตรวจท้องแล้ว
ม่านหกเดือนห่างไผ่บ้านนอนพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรกครับ
ท้องแรกม่านได้หกเดือนแล้วเพิ่นว่า
สูงร้อยสามสิบห้าวัดแล้วครับ
ร้อยสามสิบห้าความสูงนั่น
โอ้ผ่านผ่านพระจำอันนั้นแล้วมันไม่ได้ออกไป
ครับ
ราราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
เลย
สาวสามครับ
ราคาสองหมื่นสามพัน
ครับสาวสาม
ราคาต่อรองได้อันแม่นี่เด้สันนี่
แม่ในของห่างไงคุณ
แม่นี่เศร้าหกห้าร้อย
บ่ บ่เดี๋ยวเด้อทีละคนเด้อ
มาทางพี่ก่อน
อันนี้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูงร้อยสามสิบห้า
อันนี้ลูกลูกตัวเมีย
ครับร้อยสามสิบห้า
นี่ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ลูกเพิ่น แม่เพิ่นนี่สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ
ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกแรกพี่น้องนี่
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึง
เพิ่นว่า น้ำเลี้ยงหญ้าบ่พอมันเพิ่นว่า
ครับ
ราคาอยู่ที่
อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนี่พี่น้องเป็นควายพันธุ์บ้านๆเฮานี่ละ
เก้าเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูก
ครับลูกแม่เด้อ
ราคา ลูกตัวแม่ราคานี่ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ยังโทรเข้ามาสอบถามเอาเบอร์พี่น้องแต่อีกหมู่หนึ่ง
นี่แม่นี่ครับ
นี่เนาะสายนี่แม่นเบิดเนาะ
ที่นี่หมื่นหนึ่งครับ
นี่แม่นางบ่
แม่นางครับ
แม่นาง
นางงามนี่หมื่นหนึ่ง
แม่นางแม่สาวหน่อยเพิ่นว่าราคาหมื่นหนึ่ง
ครับ
ราคานี่ยังต่อได้อีก อันนี้แม่นี่เด้นี่
แม่นี่แม่นี่ท้องแล้วนะครับนี่
โอ้ท้องแล้วเนาะ
ตัวนี้ท้องแล้วครับ
เป็นท้องสาวแล้วเนาะท้องแรกเนาะ สูงเท่าไรแม่นี่
อ่าสูงร้อยสามสิบสอง
เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบสอง
อ๋อมันซอยกูไปโป๊
แม่นางสมเรียบร้อย
สมแล้วครับประกันท้องให้ตัวนี้ครับ
สมแล้วประกันท้องให้เท่าไรราคาเพิ่น
จากที่สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับหมื่นเจ็ดพัน
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดพันราคาต่อรองเอาพี่น้องอันนี้แม่นางคือกันหันบ่ท้อง
แม่นี่พ่อท้องเด้อแม่นี่
อันนี้แม่นางอยู่หันบ่ท้องเนาะ
แม่นางครับแต่ว่าตัวนี้ลูกสร้างอุดรเด้อ
ลูกสร้างอุดร
ครับ
นี่พี่น้องสร้างอุดร
พันคือกันครับ
เท่าใดราคา
สิบเจ็ดคือกัน
หมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
สูงเท่าใดสูงแม่นี่
ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดพี่น้องราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ออกมานี่มันจะมาย้อนแสง
นี่อันนั้นเดี๋ยวบักนั่นข้างนอกมาแม่นบ่ของเพิ่นเนาะ นี่ฟังพี่พี่น้อง
แม่นี่ก็แม่นครับ
แม่นี่ก็แม่นเนาะ
ครับสิบห้าห้าร้อย
แม่นี่สิบสิบห้าห้าร้อย
ครับผม หมอในท้องเด้อตัวนี้
เพิ่นว่ายังบ่ท้องว่าซั่น
ครับ
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับเดี๋ยวทางใกล้ไก่นะครับเด้อ
ราคาสิบห้าห้าร้อยเพิ่นว่า ราคาต่อรองอันนี้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับลูกผู้ลูกแรกครับ
แม่นี่ลูกผู้ลูกแรกเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
แม่นี่สูงร้อย สามสิบห้า
ครับ
ลูกแม่ลูกผู้เนาะ
แม่ท้องแม่ท้องอีกเด้อ
แม่กระท้องแล้วเนาะ
แม่ท้องสี่เดือนกว่า
แม่กระท้องสี่เดือนเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่ครับลูกตัวแรกครับ
เพิ่นว่าลูกแรก
ครับงามครับพ่อตัวนี้
งามราคาเด้บัดนี้
สองหมื่นเก้าครับ
ราคาสองหมื่นเก้าพี่น้อง
ครับ เอาเบิดบัดนี้
ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อของห้อยไผ่ว่านอนเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรตัวแม่ยังดีเนาะ
ห้อยไผ่วานอนนะครับเด้อ คร บ ตัวแม่ครับผม
แม่นาง เพิ่นว่าหมื่นสี่พันมาสิ
วัยรุ่นนี่ตัวละหมื่นครับ
โอ้วัยรุ่นนี่เนาะนี่พี่น้อง
ตัวผู้ครับ
เพิ่นว่าตัวผู้อันนี้ซุ่มนี่ตัวละหมื่นละหมื่นนี่พี่น้อง
ตัวตัวนี้ครับมันแปลกหูอยู่ได้ตัวนี้
บ่
ตามันตาครับ
โอ้มันตาแก้วบ่
ครับ
โอ้พี่น้อง มัน มันมันมันตาบ่ได้เสียเด้เนาะ
ปากปากกันอันด้านพ่อครับปากครับแก้วพ่อ
โอ้มันเป็น
พิเศษอยู่มีมีลักษณะพิเศษอยู่
มีลักษณะพิเศษเนาะ ตาแหวนพี่น้อง เท่าใดละหมื่นนึงคือกันเพิ่นว่าหมื่นคือกันพี่น้อง อันนี้หมื่นสี่ อันซุ่มเถิกนี่
มีลักษณะพิเศษก็มู
เนาะตัวนี้มันตา ตาคาบแก้วตาแหวน อันมูนั่น
มันเป็นหุ่ง
มันเป็นธรรมชาติของมัน แต่ว่ามันเป็นคางเดียว
ครับผม
นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ผู้เสือดำครับ
ผู้เสียดำพุ่นติเบอร์เขาเบอร์ได้ล่ะ
พ้นพ้น
โอ้แม่ลูกความเนาะ แม่ลูกแม่ลูกจักบาทละแม่ลูกนี่ แม่ลูกเพิ่นว่า โอ้ลูกแรกลูกทูลูกคูยังดีเนาะ ลูกแรก ลูกแรก ส่วนละร้อยเพิ่นเพิ่นต่อรองราคากันอยู่ จักบาทละแม่ลูกน่ะ
แม่ลูกนี่ฮะ หมื่นห้าพันห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าพันห้าร้อยราคาต่อได้เนาะ
แม่เพิ่นมีท้องเลยนะครับ
โอ้แม่ท้องเหรอเพิ่นว่าแม่ท้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แปดสองเจ็ดสี่
แปดสองเจ็ดสี่ห้อยยังเหรอฮะ
หอยพลเซกา
ห้อยพ่นเซกาพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกเถิกย่างดีเด้อพี่น้องโทรเข้ามาเลย
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหก มอง โอ้
สี่หมื่นสองจูงมันก็เอาแล้วขายบ่ได้มันขาด
มันปานนี่บ่ราคามัน ปานนี่บ่ราคามันนี่
มันบ่ได้ขายอยู่นี่ละห้องอยู่นี่บ่ได้ขายอยู่นี่ละโอ้ย
ห้อง ห้องไว้สี่เท่าไหร่ก็ห้องห้าหมื่น
ห้องหาหมื่น
สิขายสี่หมื่นหก
แม่น
โอ้บักเถิกเนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง อืมเขาเจ้าให้เท่าไหร่ละบัด
ให้สี่หมื่นสอง
ให้หมื่นสองขาดอยู่สี่พัน
จะมาเลี้ยง
จะเอาเมื่อเลี้ยงไว้เนาะ
มันก็ได้กินเขา
อันใดราคาสี่หมื่นหกนั่นขาย
ขาย
ส่งพร้อม
เฮ้ยบ่
บ่ส่งบ่ โอ้เพิ่นว่าสี่หมื่นหก ของห้อยเน่าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์เฮาเด้อห้อยเน่า
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ยังเกาะหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์พอเน่าห้อยเน่า ผู้ใดสนใจและโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ จี
รักนี่ไม่ใส่นอรัก
เนาะพี่ดี
เอาเราบ่รัก
โอ้แต่ที่แรกเราควายมาขายซะก่อน
แมน
ขายควายแล้วยังสิปั่นเอาหน้า
แมนแมนนั่นแหละครับผม
พอเฒ่าก็นั่นปั่นหน้าให้ลูกเคยแท้ น้ำใดสิปั่น
ปันตะมูนนี่แล้วขายบ่ได้
ฮะ ปั่นแต่ควายให้มาขายมันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
เบิ่งมึงมันสิ
เท่าใดราคาเพิ่นจะขายนั่น
สามหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้าบอกทุกคนห้าหมื่นห้าขายแพงกว่าหมูพาได้เนาะ
เพื่อค่าแสนก็คุณอ่ะ
โอ้ควายเป็นแสนหมดตะกี้นั่น นี่เพิ่นว่าราคาแสนเพิ่นนี่ลูกบางหยังบ่คือสิแพงแท้
เบิ่มเบิ่ม
โอ้ลูกเบิ้มลูกลูกบอกเบิ้มมันเลยแพง ลูกมีพอพันธุ์สายพันธุ์ดี
ร่องให้อีกพร้อมเด้อ
สามเท่าไหร่ก็
สามห้า
สามหมื่นห้าพันนี่เนาะ ราคานี่ต่อรองเลย เบอร์ติดต่อเบอร์เท่าไหร่บาทนี่ผู้ให้จิ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อนี่เพิ่นว่าต่อเอาว่าซั่น ราคาห้องไว้ซื่อๆดอก สาม สามหมื่นห้าพันมันสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสี่สิบ
เพิ่นว่าสูงร้อยสี่พี่น้องเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านมีใบบ่ล่ะ ใบก็มีเนาะมีใบมีหลอดเอกสารครบ ความสูงร้อยสี่สิบเพิ่นว่า ราคาสามหมื่นสามหมื่นห้าราคาต่อได้พี่น้องต่อเอา ของฟองงานี่ล่ะ ของฟองงาเพิ่นว่าราคาต่อได้อยู่นี่พี่น้องงามๆอยู่
เอาถือกันซื้อก็แล้วแกไป
เนาะ เพิ่นว่าให้ไล่เบ้าถือกันแก้ไปส่งให้เลยแม่นบ่
เออ
นี่พี่น้องเวียดนามซื้อมาไว้ร่วมไว้ข้างพี่เทิงงัวเทิงควาย โอ้ยบางใหญ่ๆนี่เวียดนามก็เอาแล้วนี่พี่น้อง ควายแม่นี่นี่ โอ้ยสงสัยมันเป็นมันบ่ ตัวแม่แล้วเนาะเนี่ยควายแม่ยังมาใหญ่แท้บัดมึงเนี่ยพี่น้อง เพิ่นขายเพิ่นซื้อจักบาทละพ่อเซียน เพิ่นซื้อจักบาทละบางใหญ่ๆนี่
ชื่อ ตัวนี้บ่
ตัวใหญ่ๆนี่ไหม ตัวแม่บ่
เออตัวตัวแม่ได้ล่ะ
จักบาทเพิ่นซื้อ
เพิ่นซื้อ
ฮอดฮอดสามหมื่นอยู่บ่
สามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นกว่าอยู่เด้
บ่วัวหลายเติบเนาะมันหมันบ่
สามหมื่นห้านี่
สามหมื่นห้าบ่มันเป็นหมันบ่ซ้ำนี่มันหมันบ่
เออมันต้องหมัน
เนาะมีปัญหาเนาะ หันใหญ่ไปมันเขาจะบ่หันบ่มีปัญหา
เดี๋ยวท้ายพวกตัวนี้ก็ได้
เนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าประมาณสามหมื่นห้า
อยู่นี่
โอ้นี่อีนี่บ่
เออยี่นี่ไหม
สีฟ้านี่
เออตัวงามพร้อมเลย
โอ้เศร้าสี่
เออเจ้าสี่ห้าร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยบ่นี่พี่น้องหลังมันกลมบ่โลด เป็นแม่นางฮะได้สมอยู่นี่
เออนี่
นี่เห็นบ่พี่น้อง เศร้าสี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเวียดกลางทงว่า เท่าใดราคามัน
ค่ามันหลายปานใดล่ะ
เออ
สอง
เศร้าสองทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่
ทั้งแม่ทั้งลูก
ห้องซื่อๆเนาะ
เออ
ให้เท่าไหร่
ราคาเศร้าสองลูกบอกเบิ่ม
ลูกเบิ่ม
อืม
เพื่อมีของไม่ตระกูล
เนาะใส่แม่เพิ่นนี่
นั่นเลยแม่
โอ้นั่นเนาะ นี่แม่เพิ่นพี่น้อง
คุณนายเจ้าบ่เอาจังซี่บ่มีออก
เจ้าหาเป็นราคาอะไรซั่น
อันแต่ว่าข่อยถือตาข่อยบ่ว่าดอก
โอ้ขอให้ถือตา
แต่ว่าข่อย
ถือตาถือใจบ่ต้องเกี่ยวกับราคา
คุณนายนี่บ่ต้อง
เนาะเพิ่นว่าถือตาถือใจบ่เกี่ยวกับราคา
อีหยังก็ล่ะ
ฮะลูกบักเบิ้ม
ลูกบักเบิ่ม
ผู้นี้คือว่าลูกเก่าเจริญผู้นี้ลูก
บ่มลูก บ่มลูกบักสวนเด้อ๋อเราบ่ได้บ่เราบ่ฮู้น้ำข่อยเนาะ
บ่
ลูกเบิ่มกลางทง
เบิ่มกลางทงเจ้าได้สูตรมาใส่เบิ่มกลางทง
เจ้าเบิ่งโลด เขา เบิ่งหน้าเบิ่งตามัน
บักเบิ่มมันยึดข้อข่อยมันเป็นจังซี่เนาะ
บ่ โอ้
เพียงผีดิอัน
ของเจ้าเบิ่มเนี่ยบ่โอ้
เบิ่มเบิ่มอีหลีนี่แหละ
เบิ่มจูเนียร์บ่มันมันจะมี
มันบ่คือกันแบบนี้บ่มันเบิ่มไม่มีหลายเบิ่มเลยเบิ่มจูเนียร์
เบิ่มพันล้านเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านเบิ่มกลางทงมันสามเบิ่มพุ่นนี่
เออ โอ้ยหน้ามันนี่งามเนาะ
หน้างามอยู่เศร้าสองว่าติ
ครับเขาส่ง
ราคาห้อง
เปิดไว้เจ้าให้
เพิ่นเปิดไว้ซื้อๆเพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นราคาขายต่างหาก
เจ้าให้ ให้เจ้าเอาไปโลดพวกเดี๋ยวผมมีหวังไงไปเลี้ยงจังไดก็เป็นตาเลี้ยง
เนาะ พี่ใดผู้ใดสิให้พี่พ่อพี่บ่
พ่อพ่อแม่พ่อผมเท่าไหร่เจ้าให้เท่าไหร่ หมื่นนี่บ่
ให้สิบแปด
ไว้บางหมื่นฮะ
สิบหกเพิ่นก็ให้อยู่
ตายห้าตายห้า
ตัวนั้นก็งามเนาะ
โอ้ เนาะ
ตัวน้อยๆนี่แม่
มีแต่ตัวงามอยู่เฮือนมีแต่ลูกเบิ่มบ่ติ
ลูก
หลายหลายถ้าบ่ควายอยู่เฮือน
เบิ่ม บ่บ่
บ่
ก็ขายออกแน่
โอ้ขายน้ำอยู่เนาะ
แม่น
อืมอยู่ข้างในละบาทเฮา
อยู่ว่าเราบ้านน้องชาตินี่นะรอ้
โอ
นี่
แถวนี่เนาะน้องสาสว่างนี่ติ
แม่น แม่น
เอาเลยสามหมื่นกับห้าร้อย สามหมื่นต่ำๆแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> เวียดเอาแล้ว <laughs> โคนสีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่เนื้อล้วนๆเนาะ มันตกลงกันสักบาทละบาทนี่ ฮะ สามหมื่นกับพันหนึ่งบ่หรือสามหมื่นซื่อๆ <laughs> เป็น กล้วยกล้วยงามกล้วยสายพัฒนา สูง สูงเท่าไหร่ล่ะห้อยผมดกปกเลย สูงความสูงมันน่ะ
ร้อยสี่
ร้อยสี่บวกบวก
บวกอยู่แล้ว
มันมีปัญหายังบ่นี่
บ่มีหรอกคือ
บ่มีเนาะ มันได้ลูกจักตัวนี่
สองตัวคน
ลูกสองแล้ว โอ้ค่อยลูกสองมันว่าราคาเปิดไปหลายไหมล่ะ เอา <laughs> คือจูงปานควายเจ้าของเทสัน
โอ้ยรายเงินให้
อ๋อเพิ่นสิเอาเงินให้
เออรายเงินให้
เพิ่นห้องมาเอาเงิน บ่นึกว่าห้องมาเอาควายบ่แม่นเนาะ
บ่เลยเนาะเอาเงินนี่
โอ้นึกว่ามันควายเจ้าของบ่แม่นเนาะบ่แม่นของห้อยผมดกเด้อพี่น้อง เวียดมาเอามื้อนี้เต็มกล่องเบิ่งรถพี่น้องแต่ละมื้อนี่ขนไป เอาขนไปเบิดพี่น้อง รถเวียดนาม มาซื้อทุกนัดนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าหันซื้อถึกถึกถึกได้พี่น้อง
เต็มก็นัดเป็นบ่เวียด
เต็มคู่นัด มื้อนี้บ่ได้พ่วงพ่วงบ่ได้เอามา เอาสิบล้อมาสองคันเต็มยัดพ่อวอพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายล่ะเลี้ยงอ้วนๆไว้ขายเวียดถึกๆพี่น้อง